สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาเที่ยวสำนักสงฆ์นะครับ ที่เปิดใหม่อยู่ ตรงนี้คือเปิดใหม่นะครับ เป็นถ้ำ ถ้ำป่า นะจ๊ะ นะครับ นี่ครับเห็น เขา เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ในถ้ำดูนะบนนู้นนะครับนี่ทางบนนู้นนะครับเห็นไหมครับ ติดตามรับชมนะครับ เส้นทางที่เราขึ้น ขึ้นมานะครับ ก็เป็นปูนนะฮะ อย่างดีเลยนะครับ นี่ ทำบันไดไว้อย่างดีนะครับ นี่ก็เวลาเดินก็ระวัง ลื่นเลยกันนะครับ นี่ครับอยู่ตรงไหน เวลาเข้ามาก็ ก็ระวัง นิดนึงนะครับ ห้ามจับ ครับเห็นไหม ลงไปข้างล่างนะครับ เห็นยังครับ ก่อนที่เรา จะเดินลงไปนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ หินที่นี่โอ้โห ทำสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ หินยอกหินงอกหินย้อยนะครับ หินงอกหินย้อยสวยงาม นี่ครับเห็นไหม อายุไม่ต่ำกว่า เป็นร้อยร้อยล้านปีนะครับเนี่ย นะครับ ดูข้างในเลยครับลึกมากเลยนะครับเดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่างดูนะครับ แต่ก็มันมีมันมีแสงสว่าง นะครับ ปล่องข้างบนอะ ส่องลงมานะครับให้เรามองเห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามลงลงไปข้างล่างนะครับ ลึกเหมือนกันนะประมาณ ประมาณสามสิบเมตรได้นะ สามสามสิบสามสิบ สามสิบเมตรสี่สิบเมตรอะประมาณนั้นเนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ทางลงเห็นไหมครับ นี่ไปในถ้ำอย่างนี้ ดูดิ เห็นไหมครับ เป็นปล่องปล่องนะครับขึ้นไปข้างบนนู้นไหนไหม มันจะมีแสงสว่างลอดลงมาได้นะครับ โอ้โหลึกมากเลยนะครับนี่ แต่ข้างล่างไม่มีไฟนะครับ เดินลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสำนักสงฆ์นะ นะครับ เพราะว่า โอ้โห เงียบสงบดีมากเลยอะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมยังไม่เห็นมี พระนะครับองค์ไหนที่เดิน เดินอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเมื่อกี้นี่ก็เห็นนักท่องเที่ยวนะฮะที่เขามา มา เอาไข่มาวนอยู่นะครับ นี่ฮะทางนี้ก็เป็น เห็นแควใหญ่ แม่น้ำแควใหญ่นะครับเห็นไหมนู่นนะฮะเห็นไหมข้างล่างนู้นเห็นไหมครับ โอ้โหวิวที่นี่ลมแรงมาก แม่น้ำแควใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ โอ้ที่นี่ลมเย็นมากเลยนะครับ เอาว่าตรงนี้มีถ้ำอยู่นะครับมีอยู่สองถ้ำนะฮะสองหรือสามนี่แหละ ข้างล่างนะครับ อีกถ้ำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปชมดูนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ อ๋อสำนักสงฆ์ เข้ามา มันเข้ามาในสวนยางเขานะครับทะลุมาอีกประมาณหนึ่งกิโล อ่าแล้วก็มาถึง หลวงพ่อใหญ่ โอเคนะครับคลิปนี้เนี่ย จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปอีกถ้ำหนึ่งดูนะฮะ มันอยู่ข้างล่างนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลยกัน อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ